คลิปนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงจากดอกกุหลาบใบตองสุกในลักษณะนี้นะคะ สวยงามมากๆ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการพับดอกกุหลาบใบตองกันเลยค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆนำใบตองไปผึ่งลมให้มีความอ่อนก่อนนำมาพับจะได้พับง่ายใบตองจะได้ไม่แตก จากนั้นนะคะในส่วนของดอกกุหลาบตรงส่วนนี้เพื่อนๆจะใช้ใบตองสีไหนก็ตามสะดวก หันสีด้านนวลไปฝั่งตรงข้าม ฝั่งแข็งชี้ลงเว้นความยาวของก้านไว้อยู่ที่1นิ้วและพับหักมุมไปทางด้านหลังค่ะ ซ้ายพับไปขวาให้อยู่เพียงครึ่ง บนพับลงมาทับด้านล่าง แล้วหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา2รอบให้เป็นเกสรเล็กๆ ต่อไปบังคับมุมด้านบนให้เป็นสามเหลี่ยมพับหักมุมไปฝั่งตรงข้ามหมุนซ้ายไปขวา ทำแบบเดิม พับหักมุมไปฝั่งตรงข้ามหมุนซ้ายไปขวาทำในรูปแบบนี้นะคะ วนไปจนกว่าปลายใบตองจะเหลือความยาวอยู่ที่3นิ้ว เมื่อปลายใบตองเหลือความยาวตามที่ต้องการ เราก็จะทำการต่อปลายใบ โดยการตัดฝั่งด้านแข็งให้เป็นมุมเฉียงเล็กน้อย จากนั้นสอดปลายใบให้ขนานกัน แล้วก็พับหักมุมในรูปแบบเดิมค่ะ พยายามประคองตรงส่วนของมุมใบให้ขนานกันนะคะ จากนั้นก็พับแบบเดียวกันเลย พับในรูปแบบนี้เก็บมุมวนไปเรื่อยๆ จนกว่าปลายใบตองใบสุดท้ายจะเหลือความยาวอยู่ที่3นิ้วนะคะ เมื่อปลายใบตองเหลือความยาวอยู่ที่ตามที่เราต้องการแล้วต่อไปเราจะทำการเก็บปลายใบด้วยวิธีการหันก้านของเขาขึ้นค่ะ แล้วพับหักมุมตรงส่วนนี้เข้าไปหาฐานคอดอก2รอบ จากนั้นบีบปลายใบตองให้แบนและหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบ เสร็จแล้วเพื่อนๆใช้แม็กเย็บได้เลยนะคะแล้วเราก็จะตัดตรงส่วนของก้านออกเหลือความยาวไว้เพียง1เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ ต่อไปเพื่อนๆใช้ไม้จิ้มฟันหักครึ่งมาสอดเข้าตรงกึ่งกลางหน้าดอกนะคะ จากนั้นดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของดอกกุหลาบใบตองในรูปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราไปดูวิธีการประกอบมุมดอก เราก็ปักเรียงให้เป็นลักษณะวงกลม จัดระยะตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ และประขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของขนาดใบตองในคลิปนี้ที่เราตัดนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสม ในส่วนของฐานกระทงนะคะ ปาเลือกใช้ขนาดความกว้างของฐานอยู่ที่5นิ้วครึ่งค่ะ และเพื่อนๆจะพับจำนวนดอกจำนวนเท่าไหร่ตรงนี้ก็แล้วแต่ความเหมาะสมตามขนาดฐานกระทงที่นำมาใช้งานกันนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้การประกอบในส่วนของกลีบกระทงแบบง่ายๆในรูปแบบนี้สวยงามมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ